ราศีหรือลัคนาใดในช่วงนี้จะมีข่าวดีด้านความรัก โดยเฉพาะคนโสดจะได้เจอรักแท้รักที่ดี เข้ามาในชีวิตนะคะมาดูไพ่ใบแรกก่อน เนี่ยมี message มาละ อาจจะมาจากทางสื่อโซเชียลได้ อาจจะมีข้อความอาจจะมีสัญญาณบางอย่าง บ่งบอกว่าตัวเรากำลังจะได้เจอข่าวดี รออีกนิดนะคะ หลังจากนี้แหละไม่ไกลมีอะไรอีก เนี่ยคู่แท้ soulmate จิตวิญญาณ ที่ผูกพันกันมาตั้งแต่ชาติที่แล้วอาจจะได้เจอกันในช่วงนี้นะคะ หรือเป็นความรักที่เราและเขาต่างให้แก่กันและกัน เป็นความรักที่ดีฮิวใจ healing ขออีกใบ ใครที่เคยไปขอพรด้านความรัก หลังจากนี้ถึงคิวคุณแล้วนะคะ แต่งหน้าแต่งตัวแต่งสวยแต่งหล่อให้เต็มที่เลยนะจ๊ะ ถึงคิวคุณแล้วที่คุณจะได้รับการตอบรับจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ จากข้อความที่คุณเคยขอ ว่าเฮ้ยอยากได้1 2 3 4 5จะได้อะไรยังไง เรามองว่าจะได้ในแบบที่คุณขอนะคะ แต่ได้มากได้น้อยก็อยู่ที่แต้มบุญนะจ๊ะมาอีกเนี่ยโชคดีด้านความรักกำลังมาแล้วนะคะกำลังลอยมาแล้วรออีกนิดนะจ๊ะมีอะไรอีก อย่าถามว่าทำไมอะไรอย่าสงสัย เมื่อเขามาคุณก็จะรู้เองจะมีสัญญาณบางอย่างบอกให้คุณได้รู้นะคะ แล้วก็มีอะไรจะบอกอีก ใบสุดท้ายแล้วนะจ๊ะ happy happy ไพ่บอกว่าเตรียมตัวมีความสุขกับความรักได้อย่างเต็มที่แล้วนะคะ ก่อนหน้านี้อาจจะเคยผิดหวัง ก่อนหน้านี้อาจจะเคยเสียใจ แต่ราศีและลัคนาหลังจากเนี้ยที่จะพูดเนี่ยคุณจะได้เจอรักที่ดี รักที่มีความสุขสมหวัง รักที่เป็นเหมือนดังคู่แท้คู่ชีวิต คู่ soulmate ที่ตามหากันนะคะ จะไม่ได้มีคำถามว่าเขารักฉันไหม เขานู่นเขานี่ไหม แล้วก็มันจะไม่ได้มีคำถามอะไรที่แบบออกแนวด้านลบเลยเมื่อคุณได้เจอกับรักในครั้งนี้นะจ๊ะ เตรียมตัว happy เข้าไว้ อะไรที่มันไม่ดีแล้วก็ปัดทิ้งนะคะ ได้แก่ราศีหรือลัคนา มีน พฤษภ สิงห์ ตุล และก็ธนูนะคะ ยังไงขอให้โชคดีนะคะ ถ้าสนใจอยากดูดวงส่วนตัวรายละเอียดอยู่ที่หน้าโปรไฟล์ได้จ้า